เมื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับการดำเนินชีวิตของเราทุกคน โดยเฉพาะการทำธุรกรรมออนไลน์ ดังนั้น การพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัยในการทำธุรกรรมมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันเราสามารถใช้บริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ข้ามหน่วยงานผ่านแพลตฟอร์ม NDID โดยเริ่มจากการให้บริการเปิดบัญชีเงินฝากออนไลน์ข้ามธนาคาร และจะขยายบริการไปสู่ภาคธุรกิจอื่นด้วย เช่น ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจหลักทรัพย์จัดการกองทุน ธุรกิจประกัน ธุรกิจผู้ให้บริการสินเชื่อ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอยากทำให้งอกเงย เพื่อเป็นหลักประกันไว้ใช้ในยามจำเป็น ซึ่งมีหลายทางเลือก เช่นไปลงทุนในหลักทรัพย์ หรือซื้อประกัน แต่เราไม่อยากออกจากบ้าน หอบเอกสารเพื่อไปเปิดบัญชี หากคุณต้องการทำธุรกรรมออนไลน์ ใช้บริการพิสูจน์และยืนยันตัวตน ผ่าน NDID สิ คุณแค่ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารผู้ให้บริการยืนยันตัวตน และได้มีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันกับผู้ให้บริการยืนยันตัวตน รวมทั้งถ่ายรูปเปรียบเทียบใบหน้าไว้กับผู้ให้บริการยืนยันตัวตนที่สาขา หรือผ่านโมบายแอปพลิเคชัน และลงทะเบียนบริการ NDID แล้ว เพียงแค่นี้คุณก็พร้อมที่จะใช้บริการผ่าน NDID ได้ ทำธุรกรรมออนไลน์ด้วย NDID ง่ายๆ เพียง 5 ขั้นตอน 1. เข้าสู่เว็บไซต์หรือโมบายแอปพลิเคชันของผู้ให้บริการ ที่คุณต้องการทำธุรกรรมออนไลน์ เช่น เปิดบัญชีหลักทรัพย์ หลักทรัพย์จัดการกองทุน ซื้อประกัน หรือขอสินเชื่อ 2. กรอกข้อมูล เช่น ชื่อสกุล ข้อมูลบัตรประชาชน และข้อมูลอื่น ๆ ในการทำธุรกรรม รวมทั้งยอมรับข้อตกลงที่เกี่ยวข้อง เช่น การยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ และการให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 3. เลือกผู้ให้บริการยืนยันตัวตนผ่าน NDID ที่คุณมีคุณสมบัติครบถ้วน หน้าจอจะขึ้นข้อความให้ไปยืนยันตัวตน ที่โมบายแอปพลิเคชันของผู้ให้บริการที่คุณเลือก ภายในเวลาที่กำหนด 4. เข้าสู่โมบายแอปพลิเคชันของผู้ให้บริการยืนยันตัวตน ซึ่งคุณจะได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่านทาง SMS หรือโมบายแอปพลิเคชันของผู้ให้บริการที่คุณเลือกใช้ ถ่ายรูปเซลฟี่เพื่อเปรียบเทียบใบหน้า และทำรายการจนสำเร็จ 5. กลับมาทำรายการต่อที่เว็บไซต์ หรือโมบายแอปพลิเคชันของผู้ให้บริการ และดำเนินการต่อจนสำเร็จ เย้ แค่นี้ก็ทำธุรกรรมออนไลน์ได้แล้ว บริการยืนยันตัวตนผ่าน NDID เยี่ยมไปเลย ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ รวดเร็ว ไม่ต้องออกไปไหน วิถี New Normal